เพราะว่าในที่สุดหัวของเฮียก็มีประโยชน์สักที
มาผมทำแผลให้นะเฮีย
โอ้
โอ้เจ็บมากไหมเนี่ยเฮีย เจ็บหรอ
เจ็บ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าในที่สุดหัวของเฮียก็มีประโยชน์สักที
หัวก็มีประโยชน์สักที
ใช่
ตลกมากมั้งเฮียโอ้คนเขาอุตส่าห์เป็นห่วง ยังไม่หยุดอีก
เอาทำไม
พอได้แล้ว คนอุตส่าห์เป็นห่วง
ขอบคุณนะเฮีย
ไม่เป็นไร นอกจากจะช่วยพวกมึง กูก็ทำเพื่อช่วยป๊าด้วย